ผมก็คนขายที่ที่ก็ดันมาขายดีคราวนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวครับ
ไอเรามันก็หน้าตาดีซะด้วย <laughs> ก็เลยว้าวุ่นเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ที่ดินแปลงนี้นี่เปิดสดหรือเปิดผ่อน ลืมถาม
เอ่อผมจริงๆผมมาเปิดสดนั่นแหละพี่เพราะว่าไม่สะดวกเรื่องการเงินผ่อนแต่ถ้าผ่อนนะผมให้ผ่อนอยู่ประมาณสามถึงสี่เดือนพี่สาระใช่ครับก็คือผ่อนจ่ายกันมา
สามถึงสี่เดือน ก็คือผ่อนเป็นงวดได้
ไม่ต้องมีดอกไม่ต้องมีอะไรกัน
อืม
ใช่ครับแล้ววันนั้นผ่อนเสร็จรับรับโฉนดไปได้เลย
รับโฉนดไปได้เลย
ครับ
น้ำไฟมาจริงปะเนี่ย
น้ำไฟมาแน่นอนพี่ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่ต้องโอนกันเลยสำหรับที่แปลงเนี่ยพี่ผมว่า สำหรับการมาอยู่แบบเนี้ยคือคนเราอะเดินตามห้าเงิน
อืม
เดินตามห้าทางชีวิตก็ไม่จบไม่สิ้น
เพราะว่าเราต้องการเรื่อยๆนะ
ใช่พี่แต่เดินตามห้าความสุขดิ
อืม
ย่ามันคือที่สุดของชีวิต
เออ มีเหตุผลนะคะ
<laughs>
คนเรา
ครับ
บางทีอาจจะมองแต่เป้าหมายนะ
ใช่พี่มอง
จนลืมความสุขระหว่างทาง
เดินไปข้างหน้าแต่ลืมข้างหลัง
อืม
เมื่อคนเมื่อคนถึงที่ไม่แต่ลืมที่มา
โอ้โห คมว่ะ
<laughs>
ซื้อได้ ดี
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ซาร่ากับคุณเป้าก็มาอยู่โครงการที่เท่าไหร่คะ
โครงการที่สิบสี่ครับพี่สาระ
สิบสี่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญครับจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรี เหมือนเดิมที่แปลงนี้มีทั้งหมดกี่ล็อกคะ
ครับ มีทั้งหมดแปดหลอกครับพี่
แปดล็อกนะคะ
ใช่ครับ
ต้อนรับ แปดครอบครัว
ครับแปดครอบครัว
มีเนื้อที่เท่าไหร่บ้างคะ
มีเนื้อที่เริ่มต้นตั้งแต่ล็อกละหนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่ขึ้นไป
ใช่ครับ ไร่ละสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
ขั้นต่ำก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่พี่
เดี๋ยวเรามาแนะนำโครงการตั้งแต่แปลงแรกกันเลยไหม
ครับ
แปลงนี้มาง่ายนะคะ ก็ขับตาม
มาไงพี่
จีพี เอส ได้เลย ถ้าเกิดไม่รู้นะคะ จี พี เอส อยู่ใต้ คลิปนะคะ อยู่ใต้คลิป YouTube สามารถกดพิกัดตามมาได้เลย อันนี้แปลงแรก
ใช่ครับแปลงแรกเนี่ยแปลงแรกอะเริ่มต้นที่ สองไร่ครับ
เริ่มต้นที่สองไร่นะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าซื้อแปลงแรกก็ได้ถนนสองด้านเลย
ครับแปลงแรกเนี่ยได้ถนนสองด้านคือด้านนู้นเป็นถนนคอนกรีตครับ
เป็นถนนคอนกรีตนะคะ
ใช่ครับ ด้านนี้เป็น ถนนในโครงการคือ
ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับพี่
เป็นถนนกว้างกี่เมตรคะ
หกเมตรครับพี่
กว้างหกเมตรด้วยกันนะคะสำหรับที่แปลงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า หันหน้าเข้าถนนโครงการก็เป็นทางทิศเหนือนะคะ
ใช่ครับพี่ทางทิศเหนืออยู่ทางนู้น
ด้านถนน ถนนคอนกรีตก็เป็นทิศตะวันออกนะคะ ถ้าเกิดว่าแปลงท้ายที่ดินก็เป็นทิศตะวันตก
ใช่พี่
อ่าแล้วก็ภูเขาฝั่งทางนี้อะคะ
อืม
ฝั่งที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยวิวเขา สามร้อยหกสิบองศาเลยที่นี่ก็เป็นทิศใต้
ทิศใต้พี่ทางนู้นทิศใต้ใช่
ก็จะเป็นทิศใต้ นี่เลย จะให้เห็นบรรยากาศนะคะว่าที่นี่เป็นที่ดินวิวเขาสวยๆเหมือนเดิม
อืม ทางเนี้ยทางเฟสสิบสี่นะพี่ศาลาก็จะติดกับเฟสที่เจ็ดของผม
เฟสที่เจ็ดนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งหมดแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย มีการล้อมรั้วมาแล้วนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเรามาดูเฟสนี้เนี่ยก็ดูเพื่อนบ้านได้ตอนนี้ก็ล้อมรั้วไว้แล้วเฟสเจ็ดนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ทางด้านหนูนะพี่ทางด้านหนูก็จะเป็นภูเขาของจังหวัดสุพรรณนั่นแหละพี่
เป็นภูเขาสุพรรณแล้วก็
ใช่ครับทางด้านนี้ก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นของเมืองกาญ
ทางภูเขาเมืองกาญนะคะ
ใช่
แล้วที่ชัดๆตรงนี้ล่ะคะ
ตรงนี้ก็เป็นของจังหวัดกาญครับเป็นของภูเขาของจังหวัดกาญ
เป็นของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ใช่
ที่แปลงนี้น้ำไฟเป็นไงคะ
น้ำไฟอะน้ำไฟอะครับมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยแค่ดึงมาหน่อยเดียวเอง
แทงประปาไหมตรงเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับโครงการ
SK Land
โครงการนี้จะใช้น้ำตรงนี้เลยพี่
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่า ปั๊มน้ำเขาเรียกปั๊มน้ำหรือแทงน้ำ
เป็นถังแชมเปญครับ
ถังแชมเปญอันนี้เป็น
ใช่ครับ
SK Land เลยนะคะเป็นของโครงการเราเลยที่ทำให้ลูกบ้าน
ครับไม่ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยพี่
ก็คือเราไม่ได้ทำแบบกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกแบบที่คนอื่นทำ
ใช่ครับ <laughs> เต็มที่ครับเต็มระบบ
เต็มสูบเลย
ใช่ครับ
ก็คือลากแทงอะไรขออีกที
ถังแชมเปญครับ
อ่าแทงแชมเปญ
สไตล์เหมือนถังแชมเปญพี่
กินได้ไหม กินได้ไหม
จิบได้พี่
จิบได้เดี๋ยวไปเปิดก๊อก
ครับ อันนี้เป็นซ่องไรครับพี่สาระ
ตรงนี้สองไร่นะคะเป็นแปลงที่สอง
ครับ เป็นแปลงที่ที่สามครับอันเนี้ยที่สาม
หน้ากว้างเท่าไหร่ อ๋อแปลงที่สามหน้ากว้างเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ แปลงเนี่ยหน้ากว้างห้าสิบเอ็ดครับ
โอ้กว้างมากเลย
ใช่ครับ
กว้างมากๆ
แล้วก็ ด้านยาวลงไปเนี่ยหกสิบสอง
หกสิบสอง
ค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพี่
สวยนะที่สวยนะคะ
ใช่
แต่ว่าหน้ากว้างติดถนนกว้างมากเลยนะคะ
ครับ
ถือว่าตอบโจทย์ คนยุคใหม่นะ
ตอบโจทย์พี่แปลงเนี้ยมันเป็นพื้นที่โล่งและโปร่งพี่ มันเนื้อที่อย่างทางด้านขวาเนี่ยพี่ห้าสิบไร่ ด้านซ้ายเนี่ยมาทำการซื้อเพิ่มก็สิบสองไร่
สิบสองไร่
ใช่ครับทั้งหมดก็
ก็คือเฟสเจ็ดห้าสิบ
ประมาณเกือบเจ็ดสิบไร่เนี่ยพี่
ก็คือเป็นโครงการของเราทั้งหมด
อ่าใช่ครับ
เรารับดูแลทั้งหมด
ครับดดูแลทุกอย่างพี่
ก็คือมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อคุณเปาได้เลย
ครับ สร้างบ้านขุดสระล้อมรั้วอะไรอย่างเงี้ยพี่
รับดูแลด้วย
ครับ หรือจะ
ถ้ามีมีวัวเอามาฝากเลี้ยงได้ไหม
ได้พี่
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่เกินใจเลย แต่บางทีมันก็เกินไปนะ
เกินไป
ครับ
พี่ว่าพี่มี
มีอะไรพี่
หมาบ้าง
มีมาก
เอามาฝากเลี้ยงได้ไหม
ได้พี่
ได้จริงเหรอ
น่าจะได้แล้วดูแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ไปถามโจเซฟก่อนนะว่าจะยอมมาอยู่ที่นี่ไหม
อันนี้เป็นแปลงที่หนึ่งสองสามสี่ห้าครับพี่
อ่ะ
ห้า
แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ห้านะคะแปลงที่ห้าหน้ากว้างติดถนนประมาณเท่าไหร่
ครับ ยี่สิบยี่สิบห้าครับพี่
แปลงนี้หนึ่งไร่
ใช่ครับหนึ่งไร่
ตั้งแต่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แปลงละหนึ่งไร่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับพี่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะขออีกทีนึง
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทพี่
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันขายเอาหน้าอีกแล้ว
ครับ น่าจะเอาแหละ
เอาเอาจริงอ่ะ
<laughs> เสียเงินไม่ว่านะพี่
เสียหน้าไม่ได้
ถ้าเสียเงินมากๆอะเสีย
ก็ยอมเสียหน้า
เสียหนาดีกว่า <laughs> นี่พี่ระบบน้ำ
ระบบน้ำอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเฟสเจ็ดกันนิดนึง
ใช่ ครับ
ไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ เรามาดูเฟสเจ็ดอันนี้คือก็คือล้อมรั้วไว้ให้ลูกบ้านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เป็นแปลงใครแปลงมัน
เป็นแปลงไข่แปลงมันพี่ชัดเจน
ของเฟสนี้อันนี้ระบบน้ำนะคะ
ครับนี่ระบบน้ำพี่
เดี๋ยวเรามาถ่ายกันดูชัดๆไหมเผื่อบางคนไม่เคยเห็นไอ้ถังแชมเปญเนี่ย นี่เลย
อันนี้เป็นท่อระบายพี่
อ๋อนี่ก็คือท่อระบายนะคะ
อ่า
แสดงว่ามันอัดอั้นไหม
โอ้โห
หนูต้องระบาย
อัดอันตันใจ
มีไฟฟ้า
ครับนี่ระบบไฟฟ้าพี่ทุกอย่างทำมาตรฐานทุกอย่างใช่ครับระบบเนี่ยคล้ายๆเป็นระบบของ
อ่าระบบไฟฟ้า มาตรฐานนะคะ
ทางส่วนส่วนราชการทำเลยคือตั้งแคมเปญอะไร
ถ้าเกิดว่ามาอยู่เนี่ยน้ำแรงแน่นอน
แรงแน่นอนพี่
เพราะเรามีถังเป็นของตัวเองเลย
ใช่ครับใช้ส่วนตัว
แล้วก็ถังเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ถังเนี่ยสูงประมาณสิบห้าเมตรได้พี่ครับ
สิบห้าเมตรรับรองถึงความแรง
แรงแน่นอนครับ
แรงเหมือนคนจัดเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูโครงการที่เราจะขายก่อนเพราะว่าเฟสนี้ขายหมดแล้ว
ใช่พี่
ก็ถ้าอยากได้เฟสเจ็ดนะคะก็ไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันพี่ <laughs> อย่างเฟสเจ็ดเนี่ยอยากจะเอาพี่เอาน้องเอาเพื่อน เอาใครมาอยู่ที่รู้จักก็ให้มาอยู่
เฟสสิบสี่
ใช่ครับ
นี่เลยเห็นไหมคะทุกคนว่าวิวเขาชัดมาก แบบว่าตื่นขึ้นมาก็เห็นภูเขาแบบนี้เลยนะ
<laughs> ใช่พี่เมื่อก่อนนะเป็นที่ไร่มันสำปะหลังเนี่ยพี่เป็นเป็นแบบเป็นแบบนั้นเลย
เป็นไร่มันเหมือนด้านหลังนะคะ
ใช่ครับไร่มันสำปะหลัง
แต่ดินที่นี่ค่อนข้างดีนะดินดำ
ดินดีพี่ดินดำ
ถ้าปลูกผลไม้ก็น่าจะโอเคนะคะ
ครับ
พี่ซาร่าว่า น่าจะผลผลิตดีอยู่
อืม ดินดำเนี่ยเป็นดินที่ดีมากเลยพี่แต่ข้อเสียคือว่าเก็บน้ำไม่อยู่
เก็บน้ำไม่อยู่นี่คือยังไง
แต่เจาะน้ำ คือว่าถ้าขุดสระเนี่ย ขุดใหญ่เลยแล้วจะเพื่อเอาเก็บน้ำมาทำเกษตรเนี่ย
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ แต่ถ้าเจาะน้ำแบบสไตล์แบบเนี้ยเจาะง่าย
เจาะ submerse
ใช่ครับ
จะไม่ลึก
ใช่มันจะไม่ลึกคือข้อเสียเลยทุกอย่างมีทั้งดีและเสียในตัวพี่สาระ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะดีหมดอ่าใช่พี่
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ก็ถ้าให้ดีก็มาเจาะ
แต่
submerse ดีกว่า
อ่าแต่ถ้าดินไม่ดีเนี่ยจะเก็บน้ำอยู่มันเป็นมันเป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้วพี่ไม่มีความว่าสมบูรณ์และ
เก็บน้ำอยู่
perfect ตลอด
แต่ว่าถ้าเจาะ submerse ก็จะลึกหน่อย
<laughs> คือถ้าเจาะน้ำลงไปเนี่ย
หรือเจาะยาก
เจอแค่แค่ไม่กี่เมตรก็เจอน้ำแล้วพี่
อืม
คือสามารถดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้ง่าย
ก็ที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ก็เหมาะสำหรับใครบ้างคุณเปาคิดว่า
คือก็เหมาะกับคนที่อยากพักอาศัยอะครับ
อืมเหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัย
ที่ว่าอ่าใช่พี่เสาร์อาทิตย์ขับรถน้อยเดียวจากกรุงเทพจากกรุงเทพมาเนี่ยประมาณชั่วโมงก็อีกสี่สิบนาทีนะ
เหมาะสำหรับวัยเกษียณเนาะ
ใช่พี่วัยเกษียณหรือเป็นสไตล์สายแคมปิ้งเนี่ย
ใช่เพราะว่าเหมือนที่นี่เนี่ย
ใช่ อ่า
บรรยากาศอาจจะเงียบสงบแบบนี้แต่ว่าไม่ได้อยู่ห่างไกลจากความเจริญ
อื
ก็คืออยู่ในชุมชนเลย
จาก ใช่ครับอยู่ในชุมชนเลย
โน่นเลยเขากำลังสร้างวัดอะไรคะตรงนั้น
อ่านะเป็นเป็นรอยพระพุทธบาทหินดาดครับพี่
รอยพระพุทธบาทหินบาทหินดาด
ใช่ครับ หินดาดพี่
<laughs> ห่างจากตรงนี้
ห่างจากตรงนี้ไปน้อยเดียวเองประมาณสักหนึ่งกิโล
น้อยเดียวจริงๆก็คือเห็นเลยน้อยเดียวจริงๆกำลังสร้าง
นิดเดียวเอง ใช่พี่กำลังสร้างเลย ครับ
อีกหน่อยก็จะเจริญนะคะตรงนี้ห่างจากตัวเมืองเลาขวัญประมาณกี่กิโลคะ
เลาขวัญประมาณห้ากิโลครับพี่
แล้วก็ห่างจากวัดผู้บอน
วัดภูบอลเนี่ยก็ไม่ไม่ถึงกิโลอะพี่
ไม่ถึงกิโลโรงเรียนผู้บอน
ใช่ โรงเรียนภูบอล
ก็คือมีวัดพร้อมโรงเรียนพร้อม
ครับ
มีลูกมีหลานไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวพี่
โรงพยาบาลแถวนี้
โรงพยาบาลก็ไปที่เลาขวัญนะพี่ประมาณห้ากิโลหกกิโล
โรงพยาบาล ห้ากิโล
ใช่ครับ
ใกล้มากๆคุณเปาคิดว่าที่ดินแบบเนี้ยเหมาะสำหรับใครบ้าง
ก็เหมาะกับคนที่ว่าอยู่กรุงเทพที่อยู่สังคมที่ว่าแออัด
อยากมีพื้นที่ส่วนตัว
หรือ อ่าใช่ครับพื้นที่ส่วนตัวเป็นพื้นที่โล่งและโปร่งคมนาคมสะดวกติดถนนคอนกรีต
อืม
และบริการก็ถือว่าโอเคก็ต้องมาตัดสินใจกันเรื่องบริการ
ค่ะแล้วก็คอนกรีตด้านหลังเราถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะคะว่าติดคอนกรีตนะแปลงเนี้ย
ครับ
ไม่ได้ปลอมใช่ป่ะคอนกรีตปลอมป่ะเนี่ย
ไม่ได้ปลอมพี่ ไม่ได้ปลอมพี่สร้างขึ้นมา
<laughs> แต่ว่าถนนเส้นนี้เนี่ย วันก่อนที่พี่ขับมาโครงการเจ็ดยังเป็นลูกรังเนาะ
<laughs> ใช่พี่เมื่อนั้น
ตอนนี้ก็เทคอนกรีตเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ก็เป็นถนนไซส์มาตรฐานเลย ก็ต้องขอบคุณโครงการเจ็ดนะ
<laughs> ใช่พี่ต้องขอบคุณเลย
ที่ทำให้เรามีโครงการที่สิบสี่
ใช่ ไม่มีเจ็ดไม่มีสิบสี่แน่นอน
แน่นอน
<laughs>
แล้ว สำหรับคนที่ชอบที่ดินแปลงเนี้ยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคนรักธรรมชาติเนาะ
ครับ ใช่พี่เป็นสายแบบธรรมชาติสายแคมปิ้ง
ถ้าเกิดว่าชอบเดินห้าง
ที่ ผมว่าไม่เหมาะเลย
ไม่แนะนำนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามาแล้วก็จะเสียเวลาพี่นะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าพี่ชอบแนวธรรมชาติ
อืม
ชอบอยู่
แบบ adventure พี่สไตล์นั้น
อ่าต้องเกษตรหน่อย
ใช่ครับเกษตรอินทรีย์
ก็จะก็จะอยู่ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบความเจริญก็แนะนำไปซื้อทองหล่อก็ ดูในช่องพาดูที่ได้นะคะที่ทองหล่อเราก็มี
อืม ใช่พี่อันนี้มันเหมาะแบบว่าคนที่แบบระลึกความหลังเหมือนว่าสมัยก่อนประเทศไทยเป็นแบบนี้
อยากมีอยากมีพื้นที่ส่วนตัวเงียบๆแต่ว่าไม่ได้ไกลจากความเจริญ
อ่า ใช่ครับอืมปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆใช่พี่ปลูกอะไรที่มันสร้างฟันตัวเอง
อืม
เพื่อแลกกับความสุขที่ได้มาผมว่าคุ้ม
ค่อยๆทำไป
ใช่ครับ
ต้องมีเวลาให้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องเตรียมตัวสำหรับมนุษย์เงินเดือน
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อืม
พี่ซาร่าแนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าอยากมีพื้นที่แบบนี้
ครับ
ให้มาสร้างไว้ก่อน
สร้างไว้ก่อน
ยังไม่ต้องรีบออกจากงานลองมาดูก่อนว่าชอบไหม
ใช่ ครับ
ที่ดินแปลงนี้นี่เปิดสดหรือเปิดผ่อนลืมถาม
เออผมจริงๆผมมาเปิดสดนั่นแหละพี่เพราะว่า ไม่สะดวกเรื่องการเงินผ่อนแต่ถ้าผ่อนนะผมให้ผ่อนอยู่ประมาณสามถึงสี่เดือนที่ซาร่าใช่ครับก็คือผ่อนจ่ายกันมา
สามถึงสี่เดือน ก็คือผ่อนเป็นงวดได้
ไม่ต้องมีดอกไม่ต้องมีอะไรกัน
อืม
ใช่ครับแล้ววันนั้นผ่อนเสร็จรับรับโฉนดไปได้เลย
รับโฉนดไปได้เลยน้ำไฟมาจริงปะเนี่ย
ครับ น้ำไฟมาแน่นอนพี่ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่ต้องโอนกันเลย
การันตีด้วยโครงการสิบสี่นะคะทำไมคนถึงมาซื้อกับเราเยอะเคยคิดไหม
ครับ ทำไมที่คนมาซื้อกับผมเยอะผมว่า ผมว่าเรื่องที่เรื่องอะไรผมก็โอเคนะทำเรื่องทำเลโอเคอยู่ เรื่องเรื่องบริการผมก็ได้อยู่นะพี่เออ
บริการ ก็ส่วนหนึ่งนะคะ
ถ้ารู้จักแล้วจะรักเองอะพี่
<laughs> อันนี้พี่ซาร่า confirm นะคะว่า
ครับ
คุณเปาถึงจะแบบอายุไม่ได้เยอะเหมือนผู้จัดท่านอื่นนะคะแต่ว่าความรับผิดชอบเขาสูงมาก
ครับ
ก็คืออะไรที่รับปากแล้ว
ครับ
เราทำให้ได้นะสำหรับลูกบ้าน
อืมจริงๆผมอะมีมีน้องชายอยู่อีกสองคนก็คือเล็กกับใหญ่แล้วก็เป่าครับเป็นซ้ำ
เป็นสระ
ทั้งหมดสามคนเนี่ยคือพูดอะไรก็จะเป็นคำเดียวกันหมดพูดอะไรไปแล้วผิดพลาดอะไรรับผิดชอบร่วมกันพี่ไม่ต้องห่วง
อ่าไม่ใช่ว่าใหญ่พูดแล้วเปาไม่รู้เรื่อง
ครับ อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เล็กพูดแล้วแบบเปาบอกไม่รู้
ครับอืม
ก็คือเรามีนโยบายเดียวกัน
ใช่ครับพี่
หาเสียงเหมือนกัน
หาเสี่ยงพี่
ใช่หรือเปล่า <laughs> เป็นกำนันปะเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นพี่
ไม่ทุบโต๊ะนะวันนี้
อย่าพูดเลยดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวจะเข้าตัวใช่ปะ
<laughs> ใจเย็นพี่ <laughs> สำหรับที่แปลงเนี่ยพี่ผมว่า สำหรับการมาอยู่แบบเนี้ยคือคนเราอะเดินตามห้าเงินอะเดินตามห้าทางชีวิตก็ไม่จบไม่สิ้น
เพราะว่าเราต้องการเรื่อยๆนะ
ใช่พี่แต่เดินตามห้าความสุขดิ
อืม
ย่ามันคือที่สุดของชีวิต
เออมีเหตุผลนะคะ
<laughs>
คนเรา
ครับ
บางทีอาจจะมองแต่เป้าหมายนะ
ใช่พี่มอง
จนลืมความสุขระหว่างทาง
เดินไปข้างหน้าแต่ลืมข้างหลัง
อืม
เมื่อคนเมื่อคนถึงที่ไม่แต่ลืมที่มา
โหคมว่ะ ซื้อได้
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดว่ามาดูที่ดินแปลงนี้
ครับ
ที่แปลงนี้มันอยู่ติดสุพรรณใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเมืองเขตเมืองพี่เมืองหนองถ้าเป็นวรรณคดีก็คุณฉางอยู่สุพรรณคุณแพนอยู่เมืองกาญใช่ครับ
ขุนแผน อันนี้คือเมืองขุนแผนเหรอ
ใช่ครับคุณแพนเมืองกาญ
อันนี้ขุนแผนหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่
ขุนช้างเหรอ <laughs> ไม่ใช่อีกนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่ามาดูที่ดินเราสามารถแนะนำที่เที่ยว
อืม จริงๆอะมาดูที่ดินเนี่ยไม่อยากให้มาซื้อหรอกนะ
ให้มาดูก่อน
คือให้มาดูก่อนใช่พี่เมื่อมาเที่ยวไม่ต้องคิดว่ามาซื้อถ้าเรามาซื้อเราจะไม่เห็นอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นเลย
ว่าชอบไหม อืม
มันเป็นความอยากได้ความต้องการของเรา
อืม
แต่ถ้าเรามาเที่ยวเนี่ยและอันเนี้ยเมื่อมามาเป็นทางผ่าน
อืม
จะได้มาดูมาเที่ยวมาได้พิจารณาใช่พี่ครับ
เป็นโบนัสเป็นกำไรชีวิต
ที่ท่องเที่ยวสุพรรณเนี่ยเยอะแยะมากมายพี่ไล่ตั้งแต่อ่ะวัดป่า
วัดป่าอะไร
วัดป่าเลไล
วัดป่าเลไล
ใช่ครับหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตองค์ใหญ่
ท่านใช่พี่ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ก็สามารถแวะนมัสการ
<laughs> ใช่ครับ
ก่อนมาก็ได้นะ
ครับเป็นทางก้อนมาอยู่แล้วพี่ทางผ่านใช่พี่ขอพรว่าให้เจอที่ดีๆให้เจอคนดี
เพื่อเป็นสิริมงคล อาจจะเสี่ยงเซียมซีมาก่อนก็ได้
ใช่พี่
ว่าที่แปลงนี้มันเป็นของฉันไหม
ครับแล้วก็ก่อนก่อนจะเข้าสุพรรณนะมีหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
หลวงพ่อเนียมวัดน้อย
ใช่ครับท่าน
ดังอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับท่านเป็นเกจิเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธจารย์โต
อืม
ใช่ครับแล้วก็มา
ก็สายวัดป่า
อ่าใช่ครับแล้วก็มาปุ๊บก็ในตัวเมืองก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์มังกร
พิพิธภัณฑ์มังกร
มังกรสวรรค์ ใช่พี่เขาเรียกกัน
มังกรสวรรค์
ใช่ครับ <laughs> คล้ายๆสไตล์เยาวราชนะพี่
อ่าใช่ มาตุ้งแช่ตุ้งแช่ก่อนได้
<laughs> แล้วก็มาหอคอยบรรหาร
หอคอยบรรหาร
ใช่ครับ หรือบางทีอาจจะลืมซื้ออะไรในห้างสรรพสินค้าก็เป็นโรบินสันสุพรรณ
อ่า
ใช่ครับโลตัสบิ๊กซีแมคโคร
มีพร้อมเลยตรงนั้นแล้วก็ที่ที่แปลงนี้ห่างจากสุพรรณกี่กิโล
ใช่พี่ก้อน สุพรรณแค่สามสิบสามกิโลพี่
ก็ใกล้มาก
ใช่ครับเดินทางแค่สามสิบนาทียี่สิบนาที
ๆถึง
ครับโซนโซนทางนู้นก็จะไปซี่ประจันซี่ประ
ศรีประจัน
ใช่ครับซี่ประจันก็จะเป็นบ้านควาย
บ้านควาย
ใช่ครับแล้วก็
มีคู่แข่ง ฟาร์มพ่อทุย
<laughs>
ไม่ใช่
เป็นกลุ่มอนุรักษ์พี่อ่าใช่ครับ
เป็นกลุ่มอนุรักษ์เหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกบ้านควายก็แวะมาฟาร์มพ่อทุยได้
ใช่ครับโอ้แต่
มาดูน้องกล้วยหอม
แต่บ้านผมเนี่ยสุดแล้วจบเลย
ล่าสุดมีหลานใช่ไหม
มีครับมีร้าน
หลานชื่ออะไรคะ
เป็นหนึ่งครับ
อ่าชื่อเป็นหนึ่งผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายพี่
ผู้ชาย
เป็นหนึ่งเนี่ยมาจากคำว่าไม่เคยเป็นซ่องรองใครนะพี่
นี่
<laughs> แล้วก็ถ้าไปทาง เลยไปก็เป็นอำเภอเดิมบางนางบวชก็เป็นบึงชวากพี่
<laughs> บึงชวา
ใช่ครับมีไออุโมงค์อุโมงค์ปลาฉลามอะไรเงี้ยพี่เป็นเสื้อ
อ่า เขาเรียกว่าอควาร่า
มีสัตว์ ใช่ครับอืม
อ่าอควาร่าบึงฉวากนะคะแล้วก็มีฟาร์มจระเข้
ครับ มีฟาร์มจระเข้
มีสวนสัตว์
ใช่ครับ
ก็สามารถพาลูกไปเที่ยวได้
อ่า ข้างข้างๆก็จะเป็นพวกรีสอร์ทเป็นอะไรที่ว่าติดบึงติดอะไรใช่ครับอืม
มีร้านอาหาร ก็ถ้าเกิดว่าไปบึงฉวากพี่ว่าก็จบนะ
อืม จบพี่เลยไปหน้อยเดียวก็ส้นไอ้ส้นนกชัยนาท
อ่าใช่สวนนกชัยนาทก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
ครับเลยไปนิดนึงใช่ครับ อืมส่วนถ้ากลับมาทางนี้ก็จะเป็นดอนเจดีย์ดินแดนยุทธที่ครับวรรณคดีขึ้นชื่อเลย
อืม ไปรบกัน
ใช่ครับรุ่งเรืองผักเครื่อง
ถ้าเกิดมากับผัวกับเมียก็ไปทะเลาะกันที่นั่นได้ <laughs> ไปชนช้างกัน
<laughs> ใช่พี่ยุติสงคราม
ดูซิว่าใครจะชนะ
<laughs> ทุกปีเนี่ยตั้งวันที่สิบแปดถึงวันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นงานแบบงานประจำปีเลยใช่ครับเริ่มต้นที่วันกองทัพไทยอยู่แล้วก็คือมีการ
อืม
เป็นงานประจำปีอะมี การแสดงยุทธที่พี่เอ่อของสมเด็จพระนเรศวร
อืม
แล้วก็มีข้องค่ายมากมายเลยเห็นไหมการอ่าเป็นการแสดงของแต่ละอำเภออะไรก็มีเยอะแยะประกวด
ก็สามารถ แต่ว่าไม่ไม่ต้องรอถึงเวลานั้นก็ได้
ไม่ต้องถึงก็ได้ครับพี่ <laughs> แล้วมาทางถ้าถัดไปทางด้านช้างเนี่ยเยอะแยะเลยพี่อย่างที่รู้กันเลย
โอ้โห
โอ้ไล่วันเนี้ยไม่จบแน่
ที่เที่ยวเชิงธรรมชาติก็ขึ้นชื่อเลยสำหรับด่านช้าง
อืม ใช่ครับ อืม ทุกอย่างครับ
มีอะไรบ้าง
ผู้เตย
บอกอีกทีหนึ่ง
ผู้เตยพี่ผู้เตยคือแบบสายแบบ adventure จริงๆเลยสายแคมปิ้งบางอุ้ง
ปางอุ๋ง ปางอุ๋งนี่พี่ซาร่าเคยเข้าไป
บางอุ้งดันช้าง อ่า
อ่าเขาเรียกหุบเขาวง
ใช่ครับเข้าวงอืม
ถ้าชื่อจริงๆก็คือหุบเขาวงนะคะก็เข้าไปจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ
ใช่พี่
ถ้าสำหรับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับโซเชียลก็เตรียมตัวไว้นิดนึง
<laughs> ต้องเตรียมตัวพี่
เพราะเข้าไปก็จะไม่มี
บางไฟบางที่ไฟก็ไม่มี
น่าจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะที่นั่น
ใช่พี่อืม
อืม
เรื่องแบบว่าถ้าถ้าจะมาแบบไส้แบบไอ้จริงๆเลยอะไส้ป้าจริงๆอะแนะนำเลย
ก็สนุก
ใช่พี่สนุก
มาปีนเขาได้
<laughs>
มาแบบแต่ว่าทางก็สะดวกนะคะ
ใช่พี่แล้วก็
ไม่ได้แบบว่าต้อง บุกโคลนไปไม่ใช่
ก็เป็น ลูกรังอะ
อืม
แต่แถวเนี้ยเขาเรียกลูกลังอะแถวนู้นเขาเรียกอะไรไม่รู้คนกรุงเทพเขาเรียกอะไรไม่รู้
อ่ะถนนแดงวะ
<laughs>
<laughs> แต่บางทีก็เป็นสีดำพี่ก็งงนะถนนแดงเป็นสีดำ
ใช่พี่ เออแถวเนี้ยเขาเรียกกะลุก
กะลูก
กะลุกก็คือลุ่มคนคนคนแถวเนี้ยเขาจะเรียกกะลุก
อ่า
แต่คนกรุงเทพอะน่าจะไม่รู้จักกะลุก
ก็ลุ่มแล้วแหละ
เขาเรียกลุ่ม
ลุ่ม
ความหมายคือลุ่มแหละแต่แถวนี้เรียกกะลุก
กะลูก ก็ได้ศัพท์พื้นบ้านไปหนึ่งคำมีที่เที่ยวที่ไหนอีกด่านช้าง
<laughs> ใช่ครับ ตอนจากก็อ่างเก็บน้ำกระเซี่ยวครับพี่
เขื่อนกระเสียว
ใช่ครับเขื่อนกระเซี่ยว
ไปแล้วเสียวแน่นอนเพราะว่ามีบานาน่าโบ๊ทอย่าคิดเยอะ
<laughs> ครับ อืม
แล้วก็มีร้านอาหารปลาขึ้นชื่อนะ
ใช่พี่
แถวนั้น
ก็มีไร่ไร่ครัวอบตแดงบ้างถ่ายเขื่อน
อืม
เยอะแยะอะพี่พูดไม่จบเลยอืม
หาดทรายท้ายเขื่อนกระเสียวก็ค่อนข้างเยอะอยู่ที่เที่ยวนะคะ
ใช่ครับ คาเฟ่นี่เยอะมากๆเลยพี่
ฟาร์มสวนนกฟาร์มม้าอยู่ใกล้ๆที่นี่ประมาณกี่กิโล
สนุกความมา ใช่พี่ โอ้โหสองกิโลได้มั้งพี่
สองกิโลใกล้มากก็สามารถที่จะไปจิบกาแฟแล้วก็แวะมาดูที่ได้เลย
ใช่พี่อืม ครับ อืม มาก็เหมือนเดิมพี่กินกาแฟกินอะไรกันไม่ต้องซื้อไม่เป็นไร
อ๋อแสดงว่าต้องมาแวะหาเปาก่อนนะ
เออ มาแวะก่อนพี่
เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้กินกาแฟ
ใช่พี่มากินเลยไม่ไม่ได้ซีเรียสเลยไม่ต้องซื้อก็ได้ <laughs> มารู้จักก็โอเคแล้วพี่มาทำความรู้จัก
อืม รู้จักแล้วจะรักเอง
รู้จักแล้วจะรักเอง
เดี๋ยวเรามาสรุป
<laughs> ครับ
เนื้อหาสาระของแปลงที่ดินกันหน่อยไหม
นี่เขาสละใช่ไหม
ใช่ดิสาระแล้วนะเพราะว่าเราไร้สาระมาเยอะแล้ว
อ๋อไปละไกลเลย
<laughs> เพราะว่าเราสองคนเจอกันก็แต่อย่างนี้นะ
ครับชิวๆสบาย
ที่นี่มีกี่แปลงคะ
ๆที่นี่มีทั้งหมดแปดแปลงครับพี่
แปลงสองไร่มีกี่แปลง
แปลงซ่องไร่มีอยู่สามหลอก
แปลงสองไร่มีสามล็อกนะคะแล้วก็แปลงหนึ่งไร่มีทั้งหมดห้าล็อก
ครับ ห้าหลอกครับ
เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่คะ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทพี่
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าถูกใจมาคุยกันหน้างาน
อืม
มาคุยกันหน้าแปลงได้นะคะถูกใจนมใหญ่ลดได้อีก
ใช่ ลดได้เพื่อให้ฟรีเลย
เผลอๆให้ฟรีนะคะถ้าขาวสวยหมวยอึม
ครับ
มาอยู่ฟรีได้
อืมแต่ทุก
หรือถ้ายังไม่พร้อมก็ไปอยู่บ้านได้
ไปอยู่บ้านพี่ไปนอนกลางเต็นท์อยู่บ้านก็ได้ ทุกอย่างกรรมสิทธิ์ไหลอยู่ที่ผมหมดอะพี่สาระเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่พี่
ก็คือค่าโอน
อืม
ป่าเขาจัดให้นะคะ
ครับ
คุยกันราคาเท่าไหร่
อืม
ก็คือหอบเงินมาเท่านั้นเลย
ใช่ครับจบเลยไม่มีเรียกเก็บเพิ่ม
จ่ายเป็นเช็คก็ได้
ได้พี่เชียร์
โอนได้
ใช่ทุกอย่างทุกระบบคอยเป็นเงินอย่างเดียวได้พี่
พร้อมเพย์ได้ ถ้าเกิดว่าสะดวกนะคะ ก็พร้อมโอน เป็นโฉนดอะไรตรงนี้
<laughs> โฉนดขุดแดงครับนอซ่อซี่จอ
แดงแป๊ดเลยไหม
แดงแซบตาพี่
แดงแสบตาเลยนะ ตรงเนี้ย เป็นโฉนดคุดแดงแน่นอนเพราะว่าเราทำแต่คุดแดงเนาะ
ครับขุดแดง ครับทำแต่ขุดแดงเพราะว่ามันเป็น number one อยู่แล้วพี่มันจบ
อืมอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ
ใช่ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งถนนในโครงการ เป็นถนน
สร้างสาธารณประโยชน์พี่กว้างหกเมตร
กว้างหกเมตรนะคะ
ใช่ครับ
น้ำไฟเข้าแน่นอน
ข้ามไฟเข้าแน่นอนเข้าก้อนโอนแน่นอนพี่
ไม่มีหลอก
ไม่เข้าไม่ต้องโอนเลยพี่
ที่ดินแปลงนี้นะคะสับเหมาะสำหรับยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์
ครับ
แม่ค้าออนไลน์ ถ้าดูคลิปแล้วมานะคะ ความเจริญจะได้เข้ามาในที่ตำบล
ตำบลเลาขวัญครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีที่อยู่ตรงเนี้ยคือเป็นหมู่บ้านพุบ่อน
หมู่บ้านพุบอน
พุพอพานนะพี่พอดีอาจจะเนอร์ไปบ้างอะไรบ้าง
พุบอน
อ่าพุบอนครับ <laughs> บอน
บอน พุบอล
บอน
มันจะเหมือนฟุตบอล
<laughs>
ก็ที่แบบนี้นะคะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าดูคลิปแล้วนะคะ สามารถที่จะเข้ามาได้ เพราะอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตเขาถึงแน่นอนพี่
พร้อม ห้าจี นะคะ ตรงนี้มาเช็คพี่ซาร่ามาเช็คสัญญาณให้แล้ว ขึ้น ห้าจี ทุกเครือข่าย
ครับอย่างว่าถ้าอย่างที่พี่พูดอะเออพวกแม่ค้าออนไลน์อะไรเงี้ยดีมากๆเลยถ้ามานะก็เหมือนมาช่วยหมู่บ้านภูบอนเนี่ยให้เจริญขึ้นไป
มีงาน
มี เออมีเงินมีงานที่ว่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อืม
การขนส่งก็ไม่ไม่ลำบากนะคะที่นี่
ใช่ โอ้โหครับ รถแฟดรถอะไรมีหมดครับในอำเภอเลาขวัญ
อืม อยู่ใกล้ๆด้วย
ใช่ครับ
ก็แถวนี้ก็ถ้าเป็นสินค้าโอท็อปก็น่าจะรุ่งนะ
ลงครับพี่
เพราะว่าอยู่ใกล้วัตถุดิบหมดเลย
ใช่พี่
ไม่ว่าจะเป็นผักตบไม้ไผ่
อืม
อยู่ใกล้นะ
ใช่อยู่ไกลพี่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป้าอยู่แล้ว
ขาดหัวหน้าทีม
คาทุนาทีมอย่างเดียวที่จะที่จะลงมาอยู่
ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ
ครับ
ก็สามารถจะมาเริ่มที่นี่ได้
อืม ใช่พี่เนี่ยลมดีมากเลยพี่
ลมดีเหมือนหน้าหนาวนะคะ
<laughs> ใช่
ตอนเช้าเนี่ยที่พี่ซาร่าขับรถมาเนี่ย
ครับ
เปิดกระจกเนี่ยยังคิดว่ามันเป็นหน้าหนาวเลย แต่ว่า confirm ย้ำเลย ที่เราถ่ายกันเนี่ย
ใช่
เดือนอะไร
ตอนนี้เดือนกันยาพี่
เดือนกันยานะคะ
ครับ
ไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนหน้าหนาวเลย ลมเย็นมากๆ
จุดเด่นของแปลงเนี่ยพี่มัน มันเป็นพื้นที่โล่งและโปร่งพี่ แล้วก็ว่าไม่ได้ใกล้ถนนใหญ่ถนนดำที่ว่ามีเสียงรบกวนคือเรื่องของรถ
ติดคอนกรีตในหมู่บ้านแต่ว่าออกไปประมาณหนึ่งกิโล
รถ ใช่ครับ อืม ครับไม่ถึงหนึ่งกิโลดีอะพี่
ก็ถึง ก็ถึงถนนดำ
ถึงถนนดำพี่แถวนี้เรียกถนน
ก็ถึงลาดยางด้านหน้านะคะก็เป็นวัดผู้บอน
ครับ
กับโรงเรียนผู้บอนนั่นเองก็ขับไปใกล้นิดเดียวไม่ถึงกิโล
ใช่พี่บางทีภาษาผมอาจจะแบบสื่อออกไปไม่ได้เป็นภาษาทางการมาก
น่ารักนะพี่ว่าแต่จริงๆพี่มาถ่ายน่ะคือพี่สามารถพูดภาษาสุพรรณภาษาเมืองกาญได้แล้วนะ
ครับ โอ้โห แสดงว่าอันนี้แน่เลยยุงกัดแน่เลยยุงยุงถึงถึงออกมาเป็นเสียงสำเนียงแบบนี้ได้
ทำไม มันจะถ่ายทอดทาง ดี เอ็น เอ ยุงเหรอ
ใช่พี่
เห็นไหมถ้าเกิดว่ามาซื้อโครงการสิบสี่เนี่ยน้ำเนี่ยใช้ด้วยกันไหมคะกับโครงการเจ็ด
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือใช้ด้วยกันโครงการเจ็ด
ครับ
โครงการเจ็ดนี้มีกี่ครอบครัวคะ
สิบกว่าครอบครัวครับประมาณสิบเจ็ดสิบแปดครอบครัวครับพี่สาระ
อืมแล้วก็ ข้อดีของโครงการนี้ก็คือว่าคุณเปาเนี่ยมีโครงการที่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่ครับ
ที่อยู่ใกล้ๆกัน
มีเข้ามาเนี่ยจะถึงโรงเรียนปุ๊บถึงโรงเรียนจะเข้าถึงเฟสที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วมาเจ็ด
แล้วก็สิบสี่
ด้านล่างจะเป็นสิบสี่และข้างๆสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นสิบห้ากับสิบหกในเร็วๆนี้พี่
อ่ะ ก็คือเราก็จะอยู่ละแวกนี้แหละ
ครับละแวกนี้
ไม่ทิ้งแน่นอน
<laughs> ไม่ทิ้งแน่นอนพี่
ก็คือคนที่มาซื้อนะคะ
ครับ
สบายใจได้เลยว่าเขาจะไม่ทิ้งไปไหนเพราะว่าสิบห้า
ครับ
สิบหกก็กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่
ไม่ ไม่ทิ้งไปได้แน่นอนเป็นคนพื้นที่พี่คนอำเภอเลาขวัญนี้เลย
อืม
ใช่ครับเป็นคนในตัวตัวเมือง
ก็คือจะอยู่ที่นี่และจะตายที่นี่เพราะข้ารักที่นี่
อ่า
ใช่ไหม
ใช่พี่ เสียสละเพื่อชีพเลย
ฮะ <laughs> เสียชีพเพื่อชาติ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจผมที่ดินแบ่งขายราคาถูกวิวภูเขาสุพรรณกาญจนบุรีก็แคว้นโบราณด้านเจดีย์มณีเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตกครับ
โอ้โหจำแม่นนะเนี่ย
<laughs> สละ SK แลนด์ครับตั้งอยู่ที่ จังหวัดสุพรรณและจังหวัดกาญครับ ก็เป็นพื้นที่ดินวิวภูเขาดินดี background สามร้อยหกสิบองศาเป็นวิวภูเขาเกือบทุกแปลงครับบางแปลงก็อาจจะมีบางขาดอาจจะเลือกสักร้อยองศาบ้างอะไรบ้าง
อืมอืมก็คือ
แน่ปะปลายไป
เราจะมีอาณาจักรอยู่ที่สุพรรณ
ใช่ครับ
กับกาญจนบุรี
ใช่พี่สองจังหวัดนี้
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเฟสสิบสี่ SK Land เอฟ ซี ของพาดูที่ ก็อยากได้ส่วนลดจาก SK Land เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ของพี่ซาร่ามาเนี่ยลดราคาให้หน่อยได้ปะ
ไม่ได้พี่ผมต้องสแกนเอาเอง
ลดสักห้าบาทสิบบาทก็ได้นะ
ไม่ได้พี่ทีเนี้ยผมใหญ่ที่สุดแหละ
งั้นก็อย่าอยู่เลยไปเฟสสิบห้า สิบหกเถอะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พาดูที่ สองร้อย ประเทศทั่วโลกนะคะวันนี้พี่ซาร่านะคะก็พามาดูที่ดินแบ่งขายนะคะสวยๆอีกแปลงหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะถนนด้านหลังนะคะมาจากกรุงเทพนะคะถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพตั้ง จี พี เอส ตรงวัดพุบอนได้เลยนะคะและแปลงที่ดินของเราก็อยู่ ใกล้ๆวัดพุบอนแล้วก็โรงเรียนพุบอนนะคะ ซึ่งซ้ายมือของพี่ซาร่านะคะก็เป็นโรงเรียนพุบอน และแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเข้าไปในซอย ไปในซอยโรงเรียนพุบอนนะคะ เข้าไปไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งถ้าเข้าไปถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีป้ายติดอยู่นะคะ เป็นเฟสที่ สิบสี่ ของโครงการ SK Land นะคะ เข้าไปในซอยนี้เลยจ้า